สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกๆท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเงินเรียนฟรี สิบห้า ปีที่รัฐบาลสนับสนุนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ข้อมูลนี้ที่ต้องนำเสนอก็เพราะว่าเผื่อว่าทางผู้ออกข้อสอบเขาจะเอาประเด็นนี้ มาตั้งคำถามอยู่ในแบบทดสอบของ ของการสอบในสนามอาชีวศึกษานะครับ ก็เลยต้องหยิบยกมาพูดคุยกันเล็กน้อย รายการเงินเรียนฟรี สิบห้า ปีนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ ห้า รายการด้วยกันสำหรับอาชีวศึกษานะครับ แต่ถ้าใครเคยไปอ่านในส่วนของรายการที่คสช.สนับสนุนเนี่ยมันจะมีหก หกรายการ ไออันข้อหกเนี่ยมันจะเขียนว่า รายการอื่นๆตามที่คสช.เห็นชอบเห็นชอบอะไรประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าของอาชีวศึกษาเนี่ยตกผลึกแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ห้า รายการด้วยกัน แต่ละรายการเนี่ยก็จะมีเงินจำนวนสนับเงินสนับสนุนเป็นจำนวนเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นนะครับ โดย จะแบ่งเป็นในส่วนของภาคเรียนนะครับ หรือ ถ้ามีตัวเลขรวมนะครับ ก็มารวมเป็นปีการศึกษาหนึ่งเลยก็ได้นะครับ หนึ่งปีการศึกษาจะได้รับเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน นะ รายการเงินเรียนฟรี สิบห้า ปีของอาชีวศึกษาจะมี ห้า รายการครับ เดี๋ยวจะไล่ไปทีละรายการนะครับ รายการที่หนึ่งก็คือ ค่าจัดการเรียนการสอนหรือเรียกว่าเงินอุดหนุนรายหัวนะครับ จะให้ โดยแยก นักเรียนตามประเภทวิชานะครับ ภายในหนึ่งภาคเรียนนะครับ จะมีเรทที่จะได้ก็คือประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ถึง ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ในหนึ่งภาคเรียนนะครับ ที่เขียน เริ่มต้นกับสิ้นสุดไว้เนี่ย ก็เพราะว่า แต่ละประเภทวิชาน่ะจะได้รับเงินสนับสนุนไม่เท่ากัน พอ มันได้รับเงินไม่เท่ากันเนี่ยก็เลยประมาณการไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า มันไม่เท่ากันยังไงนะครับ นี่คือข้อมูลของประเภทวิชานะครับ ประเภทวิชาของอาชีวศึกษานี่จะจะมีที่เขากำหนดไว้เนี่ยสำหรับการจัดการศึกษา เป็นค่าเล่าเรียนนะครับ หรือค่ารายหัวเนี่ยจะแยกเป็นประเภทวิชาเลยนะครับ หนึ่งอุตสาหกรรม สองพาณิชย์ คหกรรม ศิลปกรรม เกษตรกรรม ประมง อุตสาหกรรมท่องเที่ยว อุตสาหกรรมสิ่งทอ แล้วก็จะมีรายการ ประเภท บางตัวที่ไม่ได้โผล่ขึ้นมานะครับ ก็ไม่ได้อัปเดตข้อมูลให้นะ ก็จะเหลือพวก บริหารธุรกิจ เหลือพวก อุตสาหกรรมบันเทิงและดนตรีที่เพิ่มเข้ามา เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารพวกนี้นะครับ สังเกตนะครับว่า อุตสาหกรรมเนี่ย จะได้รับเงินสนับสนุนรายหัวนะครับ เด็กที่เรียนในอุตสาหกรรมเนี่ย ภาคเรียนละ สามพันสองร้อยสิบ บาท นี่คือสิเงินที่เขาจะได้ในแต่ละภาคเรียน ส่วน ถ้ารวมเป็นปีการศึกษาก็คือเอาสองไปคูณครับหนึ่งปีการศึกษาเราเรียนสองเทอมก็เอาสองไปคูณเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้ว นักเรียนจะได้รับการสนับสนุนต่อปีการศึกษาอยู่ที่ประมาณหกร้อย หกพันห้าร้อย บาท หรือถ้าแยกเป็นภาคเรียนก็ สามพันสองร้อยสิบ บาท พาณิชยกรรมนะครับ พาณิชยกรรมได้ได้น้อยกว่าอุตสาหกรรมนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยสิบ บาท ภายในหนึ่งปีการศึกษาก็จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทแค่นั้นเอง ส่วนเอกที่ได้เยอะๆนะครับ อย่างเช่นเกษตรกรรมเนี่ย โอ้โห ภาคเรียนละ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเป็นหนึ่งปีการศึกษารวมแล้วนะครับ ก็หมื่นกว่าบาทเลยนะ เอกนี้ก็คือต้องใช้วัสดุฝึกหรือใช้ รายการ ต่างๆ น่าจะแพงพอสมควรนะครับ เนี่ย อันนี้คือรายการเงินอุดหนุนรายหัวหรือว่าค่าจัดการเรียนการสอน ที่แยกเป็นแต่ละประเภทวิชาเนี่ย มัน มันมีที่มาที่ไปแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ค่าจัดการเรียนการสอนเนี่ยจะได้ไม่เท่ากัน แยกตามประเภทวิชานะครับ งั้นหลายท่านน่าจะ เริ่มเข้าใจแล้ว รายการที่สองครับ ค่าอุปกรณ์การเรียนครับ ค่าอุปกรณ์การเรียนหมายถึง เงินสนับสนุนให้ซื้ออุปกรณ์ให้กับผู้เรียนนะครับ หรือเป็น เขาเรียกว่าค่าเครื่องมือผู้เรียนก็ได้นะครับ เครื่องมือการเรียนอะไรพวกนี้ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเภทวิชาหรือแต่ละสาขาวิชานะครับ ว่าจะจัดซื้อ อุปกรณ์การเรียนอะไรให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่ง แบ่งเป็นภาคเรียนเนี่ย นักเรียนใน นักเรียนแต่ละคนนะครับ จะได้รับเงินสนับสนุนภาคเรียนละ สองร้อยสามสิบ บาท สองร้อยสามสิบ บาท ถ้าเป็นหนึ่งปีการศึกษาก็คือเอาสองไปคูณครับ หนึ่งปีการศึกษาเรียนสอง สองภาคเรียนก็ จะตกอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ บาท นี่คือค่าอุปกรณ์การเรียน อย่างคอมพิวเตอร์เนี่ยก็อาจจะซื้ออุปกรณ์การเรียนอย่างเช่นเครื่องมือเข้าสายแลน แฟลชไดรฟ์สำหรับบันทึกข้อมูลนะครับ และรวมถึงอุปกรณ์อื่นๆ ถ้าเป็นพวกช่าง ก็แล้วแต่เขาจะจัดซื้ออุปกรณ์มา เพื่อให้นักเรียนได้ใช้สำหรับ ในการเรียนการสอน เขาเรียกว่าค่าอุปกรณ์การเรียนนะครับ ต่อมาครับ ค่า เครื่องแบบนักเรียนนะครับ ค่าเครื่องแบบนักเรียนก็คือพวกค่าชุดนั่นเอง จะเป็นชุดช็อปหรือชุดนักเรียนก็ได้นะครับ ทางรัฐบาลให้การสนับสนุน เป็น ปีการศึกษานะครับ เป็นปีการศึกษานะ ฉะนั้นหมายความว่า หนึ่งปีการศึกษาเนี่ยจะได้รับเงินสนับสนุนแค่ เก้าร้อย บาทเท่านั้น นักเรียนก็เอาเงิน เก้าร้อย บาทตรงนี้นะครับไปซื้อชุด หนึ่งปีการศึกษาได้หนึ่งชุด ส่วนจะซื้อชุดอะไรนั้นก็แล้วแต่นะครับชุดช็อปหรือชุดนักเรียนหรือชุดสูทก็ได้ บางวิไลก็บริหารจัดการกันโดยการ วิไลเป็นคนสั่งซื้อมาให้นะครับ แล้วก็หักเงินส่วนนี้ ไปเป็นค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อชุดมาให้กับนักเรียน มันก็จะได้เป็นยูนิฟอร์มเดียวกัน แต่บางวิทยาลัยเนี่ยก็คือให้นักเรียนไปจัดซื้อเอาเองตามร้านที่ร่วมโครงการอะไรประมาณนี้นะครับ อันค่าเครื่องแบบนักเรียนเนี่ยจะได้รับเพียง เก้าร้อย บาทต่อปีการศึกษาเท่านั้นนะครับ จะไม่แบ่งเป็นเทอมนะ คือคือเหมาเลยหนึ่งปีการศึกษาเนี่ยจะได้เก้าร้อยบาทเท่านั้น ต่อมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของค่าหนังสือเรียน คือเวลาเราเรียนในรายวิชาต่างๆ มันจะต้องมีหนังสือ มีตำรา มีชีตอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ รัฐบาลก็ให้การสนับสนุนเงินเป็นค่าหนังสือเรียนมา ภาคเรียนละนะครับ ภาคเรียนละ หนึ่งพัน บาท หนึ่งปีการศึกษาก็รวมกันก็เป็น สองพัน บาท พูดง่ายๆคือหนึ่งเทอมน่ะ ซื้อหนังสืออะไรก็ได้ที่เป็นหนังสือในรายวิชาเรียนตามตารางเรียนนั้นน่ะ ได้ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท สมมุติเรียน สิบ วิชาเนี่ย แล้วหนังสือมันเล่มละ หนึ่งร้อย บาทพอดีก็พอดีเลยครับ แต่ถ้าในเทอมนั้นเรียน สิบสอง วิชานะครับ หนังสือเล่มละ หนึ่งร้อย เนี่ย ก็จะซื้อได้แค่ สิบ เล่มเท่านั้น ส่วนอีก สอง เล่มเนี่ย นักเรียนก็ออกเงินเอง ก็เขาให้เป็นภาคเรียนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนปีการศึกษาก็เอา สอง ไปคูณครับ ก็จะได้ประมาณ สองพัน บาทนะ ค่าหนังสือเรียนก็จะจัดซื้อตามปีการศึกษา ไอ้ตามภาคเรียนนะครับ มีตารางเรียนมาปั๊บ หน่วยงานที่รับผิดชอบก็จะรวบรวมแล้วก็ไปสั่งซื้อมาให้ ข้อห้าครับ รายการสุดท้ายเป็นค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จะมี สี่ รายการย่อยอยู่ในนั้นนะครับ ก็จะเป็นค่ากิจกรรม ค่าบำรุง ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าศึกษาดูงานนะครับ ตกภาคเรียนละ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อคน รวม หนึ่ง ปีการศึกษาก็คือ สอง ภาคเรียนจะได้ประมาณ เก้าร้อย บาท ตัวเลขประมาณนี้นะครับ ก็จะได้รับค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนประมาณนี้ เอาไปทำอะไรครับ ส่วนนี้ก็จะลงไปที่ชมรมวิชาชีพต่างๆนะครับ อย่างปวชหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในส่วนของชมรมลูกเสือนะครับ ปวชสอง ปวชสาม ก็อยู่ชมรมวิชาชีพสังกัดวิชาชีพตนเองก็ประมาณนั้นนะครับ คุณครูที่มีหน้าที่รับผิดชอบเป็นครูที่ปรึกษาชมรมอะไรก็ต้องบริหารจัดการเงินเหล่านั้นให้ลงตัวนะครับ ในแต่ละปีการศึกษา หรือในแต่ละภาคเรียนนะครับ รายการทั้งห้ารายการนี้นะครับ รายการที่หนึ่งก็คือค่าจัดการเรียนการสอนนั้นเนี่ยมันไม่ตายตัวนะครับ แต่รายการที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านักเรียนทุกคนนะครับ ที่อยู่ในระดับปวชเนี่ยจะได้รับเท่าๆกันทั้งหมดเลยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า ได้รับเท่ากันทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นถ้ารวมเฉพาะรายการ สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยหนึ่งปีหนึ่งภาคเรียนนะครับ นักเรียนจะได้รับอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยห้า บาท ถ้าหนึ่งปีการศึกษาจะตกอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อยสิบ บาทนะ เฉพาะรายการ สอง สาม สี่ ห้า ได้เท่ากันหมดนะครับ ส่วนรายการที่หนึ่งตรงเนี้ย แต่ละเด็กที่อยู่ในแต่ละประเภทวิชาจะได้ไม่เท่ากันนะครับ ก็ถ้าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทเนาะก็เอา สามพัน มา มาบวกกันกับ สองพันห้าร้อย ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทต่อเทอมนะครับ หรือหนึ่งปีการศึกษาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ นักเรียนจะได้รับคนละประมาณหมื่นกว่าบาท อ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูล รายการเงินเรียนฟรี สิบห้า ปี ที่นำเสนอกับทุกท่านนะครับ สิ่งที่อยากจะให้ท่านไปทำความ เข้าใจแล้วก็จดจำไว้ก็คือ หนึ่ง จำไว้เลยว่ารายการเงินเรียนฟรี สิบห้า ปีเนี่ยทั้งห้ารายการเนี่ยมันมีชื่อรายการว่าอะไรบ้าง จำให้แม่นๆนะครับไปหาสูตรท่องจำก็ได้นะครับ หรือจะจำจำแบบเต็มก็ได้ครับค่าจัดการเรียนการสอนค่าอุปกรณ์การเรียนค่าเครื่องแบบนักเรียนค่าหนังสือเรียนค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน แบบนี้ สอง จะต้องจำให้ได้ว่าหนึ่งภาคเรียนนั้นเนี่ย ในแต่ละรายการเนี่ยจะได้รับเงินเท่าไหร่ หนึ่งภาคเรียนนะ นะครับสาม ให้ไปจำเลยว่าแล้วถ้าเป็นหนึ่งปีการศึกษาล่ะ แต่ละรายการรวมแล้วจะได้เงินเท่าไหร่นะครับรวมแล้วจะได้เงินเท่าไหร่ ก็ต้องจำให้ให้แม่นๆนะครับซึ่งจะมีตัวที่จำ แตกต่างจากพวกก็คือตัวค่าเครื่องแบบนักเรียนนะครับค่าเครื่องแบบนักเรียนจะได้ เป็นปีการศึกษานะครับก็คือปีการศึกษาละเก้าร้อยบาทเท่านั้นฉะนั้น แต่ละวิไลหรือว่าแต่ละ นักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะเอาเงินไปซื้อชุดในเทอมหนึ่งหรือเทอมสองก็แล้วแต่หรือกระบวนการเบิกจ่ายมันจะอยู่เทอมไหนอันนี้ก็ แล้วแต่วิไลจัดการนะครับ แต่ค่าเครื่องแบบนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนักเรียนหนึ่งคน จะได้รับแค่หนึ่งครั้ง ต่อปีการศึกษาเท่านั้นส่วนนอกนั้น สองครั้งต่อปีการศึกษาก็คือสองครั้งเนี่ยตามภาคเรียนเลยนะครับ งั้นก็ไปจำ สามอย่างนี้ให้ดีนะครับ ถ้าจำได้แม่นเนี่ยแล้วเขาออกข้อสอบเนี่ยเวลาท่านตอบยังไงก็ไม่หลงครับ อย่างเช่นถามมาว่าข้อใดไม่ใช่ รายการในเงินเรียนฟรี สิบห้า ปีของระดับปวชเนี่ย จำได้แม่นเนี่ยพอไปเห็นตัวเลือกตอบเนี่ยตัวหลอกเนี่ยท่านจะเห็นง่ายๆเลยนะครับ มีเวลาก็ท่องจำนะครับแต่ถ้า จำไม่ได้อันนี้ก็งานเข้าเลยนะครับส่วนเขาจะออกข้อสอบหรือไม่ออกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็เอามานำเสนอกับท่านนะครับหวังว่า จะพอเป็นประโยชน์กับท่านได้บ้างนะครับหรือท่านที่ไม่รู้เลยเนี่ยก็ได้มารู้ว่าอ๋ออาชีวศึกษาเงินเรียนฟรี สิบห้า ปีนะมันมีเงินสนับสนุนประมาณนี้นะครับ ส่วนการบริหารจัดการขึ้นอยู่กับแต่ละวิทยาลัยนะครับแต่ละวิทยาลัยนี่ไม่เหมือนกันนะ เท่าที่สังเกตหลายๆวิทยาลัยที่ผ่านมา โอเคนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่รับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าเป็นข้อมูลดีๆก็แชร์ต่อให้กับเพื่อนๆได้รับฟังด้วยนะครับ วันนี้บรรยากาศ ที่กำลังอัดอยู่ในขณะนี้ฝนตกด้วยนะครับก็ต้องขออภัยนะถ้าได้ยินเสียงลมเสียงฟ้าผ่า อะไรพวกนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ